สวัสดีชาว Hello World ทุกคนนะคะ วันนี้ถึงเวลาเป็นอาทิตย์ที่เราต้องมาเก็บเกี่ยวมะยงชิดวันนี้จะพาไปดูการเก็บมะยงชิดแบบสวยๆของมามีนะคะ นี่ต้นนี้ก่อนเลยเหลืองเต็มต้นมาก ต้นนี้มามีก็ได้รับมอบหมายให้เก็บให้หมดนะคะ ดูสิมันเหลืองเต็มต้นแล้วมีทั้งลูกสวยและลูกไม่สวย แต่เราก็จะเก็บมันไปให้หมดแล้วค่อยไปคัดแยก คุณพ่อนี่คือเด็ดเองกับมือเลยดูสิดูค่ะโอ้ยสวยนี่ของดีไซน์สวยมาก
นี่ดูดิ
คนหนึ่งเก็บ
เลย
นี่ดูดิอันนี้
คนหนึ่งกิน
เออคนหนึ่งเก็บคนหนึ่งกิน
นี่ดูดิดูดิ
สวยสวย อุ้ยเป็นไง
อืม
กินสดๆจากสวนเลยนะ
ฉ่ำมาก
โอ้โหฟังจากเสียงอุ้ยลูกใหญ่มากอ่ะ
ก่อยก่อยเบอร์ศูนย์อะ
นี่ไงดูตา
อ่ะพี่กราฟิกเด็ดพี่กราฟิกเอ้ยได้แล้วของพี่กราฟิก โอ้ยสวยสวย
อันนี้แบบเป็นพวงเลยดูดิพวงนี้เห็นไหมเห็นไหม
สวยมากเลยช่อเนี้ย
พ่อตัดสวยเพื่อนพ่อระวังนะ
ครับ ต้องเด็ดดีๆหน่อยนะเนี่ยโอ้โหคั่ว
เอากรรไกรไหม
เดี๋ยวคั่วขาดอ่าไป
เด็ดอยู่
มามิ
มา อันนี้มามีเก็บฮึบ
เอ๊บอ่า
นี่ดูสิมันช่อเลย
อืม
สวย นี่ตะกร้ามามิ
อืมครับ
เลยได้ไหมข้างบน
ได้ครับอ่ะ
ไม่อยู่ข้างบน
อ่ะให้พี่กราฟิกหน่อยให้พี่กราฟิกอ่ะตะกร้อ
นี่นี่นี่เออพี่กาแฟอันนี้อันนี้วางสวยๆลูก
ตะกร้อพี่กราฟิก
ข้างบนหัว
นี่เหรอโอ้โหจะเอาอีก
โอ้ยสูงมากเลยถึงยอดแล้วเนี่ย
อืม
เอ้ยจะออก
ไหนตะกร้อน้องดีไซ
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟตแฟตแฟต
น์
เพื่อน
ปึ๊บ
ก็ไม่ออกไปสวนนอกถนนตอนนี้
เอาค่ะเอาค่ะเอาเข้าไป
เอามารวมกันไว้ในตะกร้าลูก อันนี้คือที่เรามาห่อไว้ครั้งที่แล้วดูเห็นไหมข้างในสวยมาก
อืม
รวมกันไว้เลยลูก ฮึบ ค่อยๆเทค่อยๆเทเดี๋ยวเขาแตก เขาอ้วนมากเลย อ่าเก่งมากค่ะ
เย่
ไปเลือกอันอื่นต่อไปเลือกต่อเลย อ้าวพักแล้วเหรอคุณพ่อพวงนี้สวยมากอย่าให้หล่นนะ
สงสัยต้องปีนแล้วมั้ง
อุ้ยเสียดายอะระวังอุ้ยสวยสวยอย่าให้ขาดนะ
โอ้ เอาหักใส่กิ่งนี้เลยนี่พุงพุงพุง้
โอ ย ค่อยๆลงนะตกบันไดนะ ไหนดูดิ
อืม
สวย ว้าว มาแล้วผู้ช่วยเราไปพักดื่มน้ำ ต้นนี้กระดกมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ดูสิ ลูกสวยๆมันชอบมาแอบอยู่นี่คือหนึ่งในลูกที่เรามาห่อไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ นี่ โอ้ยกว่าจะเอาได้นี่นะ ยากเย็นเหลือเกิน เดี๋ยวเรามาดูลูกที่เราห่อกันซิว่าเขาสวยขนาดไหนนะ ดึกเด็ดเลย นี่ มานั่งดูเดี๋ยวสิ เนี่ยดูนะดูนะ สวยไหมอันเนี้ย ลูกใหญ่ปะ หูย ลูกใหญ่ ทุกคนนะคะ สวยมากผิวสวยมากนี่แหละสาเหตุที่เราต้องมาห่อ อืม อืมอร่อยมาก อร่อยมากค่ะทุกคน เปลือกเปรี้ยว ข้างในหวาน อืม ฉ่ำ สดชื่นมาก เป็นการเก็บมะยงชิดที่มีความสุขที่สุดเลย อืม เว้ย เหงื่อหยดเลย ชีวิตชาวสวนนะ อืม อร่อย อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม มีความสุขอ่ะ อร่อย ไปช่วยคุณพ่อเก็บต่อนะ คุณพ่ออยู่ข้างล่าง คุณพ่อเป็นไงบ้าง <laughs> พ่อ โอ้ยมันดกมากเลยนะต้นเนี้ย
ดูดิลูกใหญ่มากเลย
โอ้ย สวยอะ วางเบาๆนะ เดี๋ยวมันแตก สวยมากเลย โอ้สวย เปื้อนยางนิดหน่อย
เนี้ยมีเกี้ยง
อันนี้สวย
เดี๋ยวนี้มีลูก
ดูลูกที่มันสุกๆ มาเฝ้าต้นมะยงชิดเหรอคะ
แม่จับมือหน่อย
พักก่อนนะคะต้นนี้
ขอจับมือหน่อย
แป๊บนึง ต้นนี้เยอะมากเลยค่ะ ดูสิ ดกมากเลย
ขอจับมือหน่อย
จะไปไหนคะ
จับมือหน่อย
จะไปไหน นู่นดีไซน์ยังมีข้างบนเต็มเลยค่ะ ดีไซน์ดูสิคะ หันไปดูข้างบนสิคะ เต็มเลยค่ะ
อืม
<laughs> มา เด็ดมาให้มามิ เน่าเราทิ้งไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลอกเขามากิน
ปล่อย
ปล่อยเลยลูก
เฮ้
อ่ะ น่ะ มาให้มามิ ฮึบ อุ้ย หล่น ไม่เป็นไรค่ะ เก็บใหม่ดิฉันเก็บใหม่ มา ฮึบ ไหนดูตะกร้าเราสิ โอ้โห ตะกร้ามามีเต็มแล้วเนี่ย ตะกร้ามามีเต็มเลย เก็บรวมกันไว้ เดี๋ยวเราต้องไปที่แผนกคัดแยก เยอะมากเลย
ไม่ดูใครเต้นกราฟิกเลยไม่ดูกราฟิกเต้นเลย
อ่ะไหนลองสิ โอ้ย เต็มคันรถเลย
เต็มคาราเบล ให้มันสะเทือนไปซะจะได้ช้ำไม่ต้องกินกันไป โอ้ยเหนื่อย
อ่ะทำงานก็ต้องเหนื่อยแบบนี้แหละ เราจะไปที่แผนกคัดแยก
เดี๋ยวให้ดูหน้าคัน
ระวังระวังชนระวังชน
รู้มันไม่ทนอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูแผนกคัดแยกก่อน แม่ให้ดูหน้าคนคัดแยกหน่อย
เอาลากมาแล้ว
มันติดอะไรอ่ะ
ติดลมติดลม มันจะกระแทกหมดไหม
เห็นไหม
ไป
จีเนี่ย
และนี่ก็คือมะยงชิดที่เราช่วยกันเก็บในวันนี้ มีน้ำหนักถึงหนึ่งร้อยกิโลค่ะทุกคน กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มสวยมาก สวยน้อย สวยน้อยที่สุดสลับกันไปเพื่อที่เราจะได้นำไปแปรรูปเป็นอาหารและแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ตอนนี้พี่กราฟิกจะพาเข็นคุณแม่ไปหาคุณพ่อ
ไป
ไปเออ
โอ้ยแข็งแรงมาก โอ้ย
ไม่เป็นไรมันต้องเข็นกลับมาก่อน
ไป ได้ไหมกราฟิก
เฮ้
ดีไซน์นั่งดีๆนะดีไซน์
คุณแม่เพื่อนๆดู
ครับ
ไปชนกับ เฮ้ยเพื่อนๆดู งู
ให้มันมีชนอะไรเนี่ย
กองไม้ ดูมะยงชิดของเราสิ สีเหลืองอ๋อยเลย เพื่อนๆดูอันนี้มันแก่ เป็นคนแก่
เออมันเหี่ยว
มันเหมือนอะไรสมองก็ไม่รู้ เบื่อ ไปไปหาพ่อตรงตรงทาง ถึงแล้ว คุณแม่หันไปดูคุณพ่อหน่อย หันสิ
เอาอันสีเหลืองๆอะลูก เหลืองไหมคะเนี่ย ได้ไหม
ต้มอยู่เลย
อ่าเอาสีเหลืองๆโอ้ยอันนั้นยังตัวเล็กอยู่เลยลูกเอาสีเหลืองๆ
อันนี้เหรออันนี้เหรอ แม่แม่หยิบให้หน่อยไม่ถึง
อันนี้เหรอ อืมอืม นี่ ไหนได้มากี่ลูกคะ
สาม
เออสามลูก ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตาม Hello World แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ห้า
บ๊ายบาย